สวัสดีค่ะ พบกับรายการภาษาไทยวาไรตี้บายครูศรีปทุมนันท์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเทคนิคการสร้างสรรค์ชิ้นงาน จากกระดาษพับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะทำให้เป็นอะไรได้บอกไว้ก่อนเลยจะทำเป็นศีรษะมนุษย์ค่ะ ทำอย่างไรบูรณาการได้อย่างไรสร้างสรรค์ได้อย่างไร ติดตามมาชมกันนะคะ เชิญค่ะ อุปกรณ์สำหรับทำชิ้นงานหัวคนเปิดได้นะคะ นี่ค่ะ กระดาษนะคะ ถ้าใช้การ์ดขาวหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะ ขาวด้านเนี่ยมันจะคงรูปดีค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้กระดาษแปดสิบกรัมธรรมดาก็ได้ค่ะ ถ้าเจ็ดสิบกรัมก็จะบางไปนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นกระดาษการ์ดสีค่ะ แข็งขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกาวค่ะ กาวนะคะ สีค่ะ สำหรับตกแต่งงานนะคะ ดินสอค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ เราก็เริ่มจากการเอากระดาษ เอ สี่ นะคะ มาพับตามเส้นทแยงมุมค่ะ ตามเส้นทแยงมุมนะคะ เอาด้านไปชนด้านมันจะได้เป็นกระดาษสามเหลี่ยมนะคะ เอาไม้บรรทัดเหล็กนะคะ มาวางทาบให้ตรงเป๊ะนะคะ แล้วก็กรีดส่วนที่เหลือออกค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ นะคะ ดูเส้นทแยงมุมนะคะ อ่ากลับอีกด้านหนึ่งของเส้นทแยงมุมค่ะ พับเป็นแกนสมมาตรนะคะ พับเป็นแกนสมมาตร ให้กระดาษทับกันเป๊ะนะคะ รีดให้เรียบค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งแกนนะคะ อ่า เปิดออกค่ะ อีกแกนหนึ่งค่ะ ค่ะ แกนสมมาตรนะคะ หนึ่งรูปจะมีสองแกนค่ะ พับค่ะ นี่ค่ะ ด้านชนด้านนะคะ แกนสมมาตรด้านชนด้านค่ะ จับหงายออกแล้วจับตรงเส้นทแยงมุมนะคะ พับลงค่ะ แล้วค่อยๆ ค่อยๆเอามือจับ มันจะได้กระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีเลยนะคะ สังเกตดูนะคะ มันจะด้านชนด้านพับเรียบพอดีนะคะ ดูดูด้านที่เปิดได้นะคะ อ่า ต้องด้านที่เปิดได้เท่านั้นนะคะ แล้วเราก็วาดเส้นโค้งลงไปค่ะ โค้งตรงนี้จะเหมือนลูกคางนะคะ เหมือนคางของมนุษย์เนี่ยค่ะ อ่า วาดลงไป ถ้าใครชำนาญอาจจะไม่ต้องวาดก็ได้นะคะ ตัดได้เลย แต่ถ้าไม่ชำนาญเราวาดนิดนึงนะคะ ให้โค้งสวยเป็นคางของตัวคนหรือตัวการ์ตูนที่เราจะทำให้สวยงามค่ะ ตัดออกค่ะ ใช้กรรไกรตัดออกนะคะ ส่วนที่ไม่ต้องการ เราจะได้กระดาษที่ส่วนบนแหลม แล้วก็ข้างล่างโค้งค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เหมือนกับใบหน้าของมนุษย์ค่ะ อันไหนไม่เรียบร้อยก็ตกแต่งนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็นำกระดาษ เอ สี่ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แกรมนะ หนานิดนึง ที่เราเตรียมไว้เอามาเป็นพื้นหลังนะคะ เอากระดาษที่เราตัดเป็นโค้งรูปหน้าคนไว้แล้วมาทากาวนะคะ กาวไม่ต้องทาเยอะนะคะ ถ้าเยอะมันจะ มันจะเยิ้มนะคะ แล้วก็แห้งยากค่ะ ใช้ให้ ปลายนิ้วนิดนึงแล้วก็ ไล่ไปรอบๆนะคะ ขอบรอบๆ ใส่ตรงกลางนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปแปะกับกระดาษค่ะ เราอยากจะให้ คนมันศีรษะตรง ศีรษะเอียง เออ ยังไงได้หมดนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของเรา ต่อไปก็เป็นการต่อเติมนะคะ ให้เป็นศีรษะมนุษย์ มีหน้าตา มีหู มีร่างกายนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ว่าจะชอบแบบไหนค่ะ อันนี้เป็นเด็กผู้ชายนะคะ สังเกตดูนะคะ จะใช้ สีเมจิกแท่งลายนะคะ เพราะว่ามันจะ ไม่ทะลุไปข้างหลังค่ะ ปากเปลี่ยนสีได้นะคะ เป็นสีชมพู จะได้สวยงามขึ้นค่ะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ เราก็ใช้ดินสอในร่างก่อนค่ะ ภาพนะคะ เพื่อให้ มันสัดส่วนสมดุลพอดีกับกระดาษค่ะ จากนั้นเราก็ต่อเติมนะคะ จะให้เป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายก็ง่ายนะคะ ตามนี้เลย ส่วนถ้าเป็นเด็กผู้หญิง เราก็จะมีเทคนิคค่ะ เพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้นิดนึง หลังจากที่เราระบายสี เสร็จแล้วนะคะ ในศีรษะนะคะ เราต้องการจะให้เด็กเนี่ยฝึกทักษะหรือเรียนรู้เรื่องอะไร เราก็เขียนใส่ลงไปค่ะ อันนี้ตัวอย่างนี้นะคะ ครูศรีก็จะใส่ คำที่มีรอหันนะคะ ไว้ข้างใน เพื่อให้เด็กๆเอาไว้เป็นเล่นเกมหรือว่าไปฝึกอ่านก็ได้นะคะ ก็เขียนด้วยดินสอค่ะ จากนั้นก็ตัดเส้นนะคะ ด้วย ปากกา ฮอตนะคะ สีเมจิกฮอตนะคะ สีดำนะคะ มันจะไม่ทะลุกระดาษค่ะ ถ้าถ้ากระดาษบางนะคะ ใช้ได้เลย เนี่ยค่ะ เขียนเสร็จตัดเส้นให้เรียบร้อย ตัวหนังสือต้องเป็นสองชั้นนะคะ อ่า ลบรอยดินสอออกค่ะ เพื่อให้ เวลาเราระบายสีแล้วสีมันจะสดใสอยู่นะคะ ลบเสร็จลงสีค่ะ สีเราจะเลือกสีไหนก็ได้นะคะ ใช้เป็นกลุ่มสี ไล่สีอ่อนสีแก่ให้สวยงามนะคะ เพื่อให้เด็กได้ฝึกทักษะ การมองวอลลุ่มสีด้วยนะคะ แล้วก็ได้คำศัพท์มาด้วย เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราลองปิดลงไปนะคะ ปิดลงไป คำศัพท์ก็จะซ่อนอยู่ในศีรษะของเด็กนะคะ ที่เราสร้างขึ้นมา เห็นไหมคะ เอาไปเล่นเกมได้นะคะ เอาไปจัดประดับตกแต่งห้องก็ได้ หรือให้เด็กเนี่ยไปทายกันก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเด็กผู้หญิงแล้วนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าก็เติมเสื้อผ้านะคะ เติมทรงผม ก็สามารถเอามาทำเป็นชิ้นงานสร้างสรรค์ สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายวิชาค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างผลงานของนักเรียนนะคะ ที่สร้างสรรค์จากศีรษะเปิดเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมวันพ่อค่ะ เด็กแต่ละคนจะออกแบบนะคะศีรษะนี้ให้เป็นคุณพ่อของเขาแต่งกายมีหน้าตาแล้วก็พฤติกรรมเหมือนกับคุณพ่อของเขาประกอบอาชีพด้วย แล้วก็พี่น้องของเขาว่ามีกี่คนนะคะ งานก็ออกมาน่ารักแล้วก็สร้างสรรค์ค่ะ อยากให้คุณครูและผู้สนใจนะคะ หรือว่านักเรียนก็ตามที่ได้มาชมนะคะ ลองไปออกแบบสร้างสรรค์นะคะ ศีรษะของเราบ้างตามความสนใจค่ะ ขอให้มีความสุขกับการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ สวัสดีค่ะ